สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Toyota Fortuner Legender ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ มาติดเป็นตัวของพรม ห้า ดี เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง วิธีการเลือกสีนะครับ ง่ายนิดเดียว เราดูได้เลยนะครับว่าภายในของเขาเนี่ยเป็นสีดำตัดสีแดง เราเลยแนะนำว่าพรมของเรานะครับ แนะนำตัวสีดำตัดสีแดงเหมือนกัน วิธีการดูคุณภาพพรมดูง่ายๆนะครับ คือเรากดลงไปถ้าคืนตัวได้ดีนะครับ แบบนี้ ก็จะแนะนำว่าเป็นตัวของ เอ็กซ์ พี อี อยู่ข้างในจะทำให้ไม่ดูดน้ำไม่ดูดกลิ่น ไม่ดูดฝุ่นนั่นเองสำคัญมากๆครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือเนื้อสัมผัสต้องดีครับ ถ้าเนื้อสัมผัสไม่ดีแปลว่าข้างหน้าสัมผัสของเขาเป็น พี วี ซี ทำให้อายุการใช้งานสั้นกว่านะครับ หนึ่งถึงสาม ปี แต่ถ้าเป็น พี ยู นะครับ ห้าถึงเจ็ด ปีนั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่าตัวเป็นหนามเตย มีคลิปล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกของคู่ตัวแบบนี้เลยนะครับทำให้มีความเข้ารูปไม่ขยับนั่นเอง เข้ารูปทุกจุดแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ แถวสองนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้ เอ่อ ยื่นไปจนถึงข้างหน้าเลยแบบนี้ครับ แล้วถ้าเราพับเบาะไปข้างล่างนี้ก็จะมีนะครับ ทุกจุดที่เป็นกำมะหยี่จะถูกบังไว้ทั้งหมด แล้วก็ตรงที่เป็นที่ใช้งานนะครับ ก็จะวางไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ สามารถใช้งานทุกอย่างได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ดูสะดวกสบายทำความสะอาดง่ายนะครับ ดูแลรถได้ง่ายขึ้น และเพิ่มความสวยงามให้อีกด้วย แบบนี้ครับ เนี่ยครับ ข้างหลังเบาะแถวสามก็มีครับ แล้วก็ตรงพื้นก็มีทั้งหมด พับไปแล้วก็จะอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งแบบไว้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เข้ารูปทุกจุดแบบนี้เลย ฝั่งคนนั่งกับฝั่งคนขับข้างหน้านะครับ จะแตกต่างกันเล็กน้อย ข้างหน้าของฝั่งคนขับจะมียางพารา ฝั่งคนนั่งจะไม่มีนะครับ เป็นเพราะว่าฝั่งคนนั่งจะใช้น้อยกว่าฝั่งคนขับนั่นเอง ตรงนั้นนะครับ มันจะเอาไว้ป้องกันพวกรองเท้าบูท รองเท้าที่มีความแหลมนะครับ ทำให้มันมีความทนทานมากกว่า แล้วก็ใช้งานง่าย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ติดแล้วดูแลรถง่าย เป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากให้ลูกค้าได้ไปนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ